โอ้แข็งแรงมากกระโดด ดูครับ เยอะมากครับ ไซส์สวยๆนะ วันนี้ก็ตกทั้งวันแล้วครับวันนี้ ตกทั้งวันเลยครับโอเค วันนี้เท่าไหร่ครับยัง
50 บาท
ฮะ
50 บาทพอ
โอ้ 50ครับ
<laughs> ให้ไปด้วย
อ๋อขอบคุณครับผม
ค่ะ
แม่ค้าใจดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ แม่ค้าใจดีมากครับแถมให้เยอะมากครับ โอเคครับผมขอบคุณครับพี่ยังเดี๋ยว
โชคดีค่ะมันมัน
ครับผม ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่สะพานแปซิฟิกอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาตกปลาหาลูกปลา แกงนะครับ ไม่ได้มาหลายวันนะ เนื่องจากเวลาไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้ก็ได้กุ้ง เป็นของพี่อังมานะครับเป็นกุ้งฝอยนะครับสวยๆเลยครับ ร้านพี่อังนะครับร้านพงพางกุ้งเป็นนะครับที่เกาะยอนะครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นดูว่าวันนี้จะมีผลงานอะไรให้ชมอีกนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ส่วนตาเบ็ดที่ผมใช้วันนี้ก็เป็น เบอร์ 11นะครับ เกี่ยวกับกุ้งฝอยตัวเล็กๆนะครับเกี่ยวที่ ประมาณข้อที่2นะครับ ประมาณนี้นะครับ โดนครับโอ้ยตัวใหญ่โดนครับโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มากครับ โอ้ย โอ้ยปลาเก๋าครับแต้มแรก โอ้ย แต้มแรกปลาเก๋าครับ โอ้ยว่าทำไมดึงแรงมาก แต้มแรกปลาเก๋านะครับ ใสสวยเลยครับ โอ้ย โอ้ แต้มแรกปลาเก๋านะครับ สวยๆเลยครับ โดนครับโดนอีกแล้ว ข้างปานครับ ข้างปานครับ ข้างปาน ใส่ขนาดกำลังทำปลาแห้งพอดีนะครับ โดนโดนครับโดนครับโดน ข้างปานแล้วครับวันนี้ข้างปาน ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับอันนี้ ไซส์ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย ไม่ค่อยใหญ่นะครับวันนี้ตัวใหญ่ยังหาไม่เจอนะครับแต้มที่3ไม่ทันครับดึงแรงมาก โดนทีนี้โดนแล้ว ทีนี้โดนแล้วโอ้ยข้างปานเยอะครับ วันนี้ข้างปานเยอะนะครับ ข้างปานไซส์นี้เยอะมากครับวันนี้ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ โอ้โห โอ้โห ปลาจวดใหญ่ โอ้ยอังจอใหญ่ครับโอ้โห ถึงว่าเราวิ่ง โดนแล้วครับวันนี้โดนแล้ว โอ้โห อังจอใหญ่ครับ ใส่นี้เลย วิ่งตึงๆเลยครับตัวนี้ ตกข้างล่างนี่ โดนเหรอ โอ้เหลืองขมิ้นครับ โอ้เหลืองขมิ้นอีกแล้วครับ ตัวกำลังดีครับเหลืองขมิ้น โดนครับ โดน ข้างปานครับตัวนี้ไซส์สวยหน่อยครับ โอ้ข้างปานอีกแล้ว โอ้ ตัวนี้ไซส์สวยครับข้างปาน นี่ไซส์สวยนะครับ อุ้ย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  อุ้ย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  โดนอีกแล้วอุ้ยปลาข้างปานครับ โอ้โห ทิ้งช่วงไปสักพักเลยครับ โอ้ย ข้างปานครับ ไซส์กำลังดี โดนครับ โดนครับ วันนี้อะไรโอ้ยข้างปานครับ ข้างปานไซส์สวยอีกแล้วครับ อุ้ยอุ้ย ข้างปานไซส์สวยแล้วครับ ข้างปานไซส์สวยนะครับ อันนี้ยังหาตรวจไม่เจอนะครับ โดนโดนโดน โดน อะไรเอ่ย จวดเอ้ย ข้างปลายแล้วครับ ข้างปานครับ นี่ยังหาจวดไม่เจอนะครับ โดนโอ้ยโดน ข้างปาน เก็บมาทีละแต้มทีละแต้ม เอาติดเฉย โอ้ยเหลืองขมิ้นตัวสวยเลยครับ โอ้ ติดมาเฉยเลยครับ เหลืองขมิ้น ไซส์สวยครับ ไซส์นี้นะครับปลาแห้งอร่อยมากครับ เอาลงไป วิ่งดีวิ่งดี โอ้ยข้างปานครับ โดนโดนโอ้ย ข้างปาน ดึงแรงมาก แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ อุ้ยอะไรเอ้ย อุ้ยเก๋าอีกแล้วครับโอ้ย กินนิ่มมากครับกินไม่รู้เรื่องนะครับตัวนี้ เก๋าครับ โอ้ย กินแบบนิ่มๆมากครับตัวนี้ ครับตอนนี้ก็ต้องกลับนะครับเพราะว่าฝนกำลังจะมานะครับเราขึ้นลมก็เริ่มแรงด้วยนะครับตอนนี้ ก็กลับก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ไม่ได้นะครับ ส่วนผลงานวันนี้ก็ได้ไป พอประมาณนะครับ ครับไม่เยอะไม่แยะครับก็ได้เก๋ากับ อังจอตัวสวยๆนะครับ แล้วก็เก๋า ได้แล้วก็เป็นลูกปลาข้างปลาครับทำปลาแห้งครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ก็ นี้เวลามีจำกัดนะครับ ก็ต้องกลับก่อนนะครับผม